สวัสดีจ้า พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้า สวัสดีพี่น้องเมืองไทยทั้งต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตาไพพามาชมสวนลำไยจ้า สวนลำไยเพิ่นปลูกหลายจ้า บ่แม่นสวนของป้าไพเด้อค่ะเด้อ สวนบ้านใกล้ๆ กันนะ ลุงบ้านใกล้ๆ กัน พอดีออกมาเล่นสวนเพิ่น ก็เลยเอาภาพสวยๆ ไปฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คน ลำไยเพิ่นเป็นลำไยนอกฤดูจ้ะนี่ เพิ่นใส่นอกฤดู ที่จริงมันกะ ถ้ามันตามฤดูมันกะคือได้กินแล้วค่ะ อันนี้เพิ่นใส่นอกฤดู กำลังเป็นหน่วยจ้ะนี่ ดีพาไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ กำลังเป็นหน่วยน้อย อาจจะมาพาไปเบิ่งใกล้ๆ หน่วยน้อย ดกพี่น้องดก ไปพาไปเบิ่งใกล้ๆ เป็นแถวเลยจ้ะเนี่ย จ้ะ งามเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นละเพิ่นเอาออกนอกฤดู เพิ่นว่าเอาให้มันออกนอก ให้มันเป็นหน่วยนอกฤดู กะจะได้ราคาดีกว่าที่ว่าในฤดูเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะใส่ปุ๋ย เพิ่นใส่ฮอร์โมนจั่งใดก็เร่งมันออกนอกฤดู ป้าไพก็บ่เคยเห็นจ้ะ พอดีออกมาเล่นสวนเพิ่นก็เลยมาเบิ่งจ้ะ งามอีหลีจ้ะ ลำไยเพิ่นหลาย เป็นสิบๆ ไร่พุ้นล่ะจ้ะเนี่ย งามคัก หม่องนี้แต่ก่อนป้าไพเคยมาตัดอ้อยรับจ้างเพิ่น เพิ่นปลูกอ้อย โรงงานเขาเลิก เขาย้ายไปอยู่กำแพงเพชร เพิ่นก็เลยเลิกจากอ้อยมาเป็นลำไยจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นปลูกประมาณสักได้ 10 ปีแล้วมั้งจ้ะเนี่ย ลำไยนี่ กำลังเป็นหน่วยน้อยเนาะจ้ะเนาะ หลายต้นเป็นคู่ต้นเลยจ้ะ จับคู่ต้น มาเบิ่งต้นนี่ ต้นบ่พอใหญ่ก็มีหน่วยจ้ะ โอ้ย พี่น้อง ดกกะดก เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มันแดดเนาะ แดดสะท้อน พอดีป้ามาช่วงเที่ยง มากินข้าวเที่ยงนำเพิ่นก็ว่าได้จ้ะ กินข้าวป่า โอ้ย ลำไยเพิ่นงามๆ ทั้งนั้นเด้อพี่น้อง เบิ่งจ้ะ มาเบิ่ง เบิ่งสวนลำไยงามๆ งามๆเนาะจ้ะเนาะ งาม พุ่มนี่ก็งามค่ะพี่น้อง พุ่มนี่ก็งาม งาม มีแต่งามๆทั้งนั้นเลย ต้นแฮงใหญ่ ดู แต่ละพุ่มพี่น้องเอ้ย งามๆทั้งนั้นเลย พามาชมสวนเพิ่น เห็นทางลงไปจั่งซั้นพี่น้อง เบิ่งดู งามเป็นแถว เบิ่งพี่น้อง ถ่ายเป็นแถวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ งามเนาะพี่น้อง งาม งาม วิวก็งาม จับกู้ต้น ดกกู้ต้น มาเบิ่ง สิพาไปเบิ่งต้นน้อยๆก็มีหน่วยเด้อพี่น้อง บ่แม่นแต่ต้นใหญ่เด้ มาเบิ่งต้นน้อยๆก็มีหน่วยจ้ะ งามเป็นหลายไร่พี่น้อง เป็น 20-30 ไร่พุ้นล่ะนี่ งามคัก งามคัก แม่นหมดพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้เงินหลายคักโพดละปีนี้ หน่วยดกกะดก ปลูกนอกฤดูอีกต่างหาก ป้าไพบ่มีที่คือเพิ่น แต่ได้มาชมของเพิ่นมารับจ้างเพิ่นพร้อมจ้ะ ดู วิวงามบ่จ้ะพี่น้อง ป่าลำไยเพิ่นก็ต่อไปหั้นก็เป็นเขา สวย สวยงามมาก งามเนาะพี่น้องเนาะ ลองดู วิวสวยวิวงามดี งามดีจ้ะ งามดี สวนเพิ่นเนาะ นี่ก็แม่นหมดละพี่น้อง ดูพี่น้อง อันเพิ่นใส่ปุ๋ยใหม่พร้อมจ้ะ มันเป็นหน่วยมันจับแล้วเพิ่นก็ใส่ปุ๋ย งาม งามพี่น้องงาม มึงดู หน่วยน้อยๆ พุ่มน้อยๆ ก็เป็นหน่วยจ้ะ งามทั้งนั้นเลย มาภาพสวยๆ ของต้นลำไยสวนลำไยมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ วันนี้เนาะ มื้อนี้เนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าไพก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ฮักกันคิดฮอดกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของป้าไพเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย